ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนก็มาพ้อกันนะครับมื้อนี้ก็ได้ เลขก็ออกไปแล้วนะหงายเงิบนะครับหงายเงิบคู่ตัวที่ให้ไปนั่นก็ได้นะ มันมีอยู่แล้ว x 53แต่ว่าเลข ผมบ่ได้เด่น8จักตัวไหม มันมีแค่หะมีอยู่ x 53ก็ได้ แต่มันออก583พุ่นดอกว่า นะบ่ถือ พอเลขผมบ่ได้ มันบ่ได้เด่น8จักตัวเนาะ นะ เสียวสุดก็สิเป็นนี่แหละ352 935นะมันเป็นคู่โต๊ดก็บ่เข้านะก็หงายเงิบไปนะครับ อันนี้ก็เลขล่าง เลขล่าง มันมาอยู่เลขล่างพี่ไอ้3883นะตั้งแต่คลิปใดคลิปใดก็ มัก8338อยู่แต่ว่าก็ซื้อแต่ล่างนะครับ ผิดคือเก่ามันบ่ถูกเฮ็ดจั่งใด <laughs> ถูกติดต่อกันมากลับมาลงให้ถูกติดต่อกันมาสองงวดงวดสาม เปิดออดหลอดวะ บ่มาจ้อย นี่เห็นบ่ที่ผมลงให้แต่แรกนะครับ เป็น3883นี่มักหลายให้จักว่าจักดาวบุ <laughs> เพิ่นใส่ดาวเข้าไป ก็บ่ถูกนะครับ เลขใหญ่ก็ได้ ได้ลาวมาก็มาเสียเลขใหญ่คือเก่าห่ามันนี่ แห้งขับมากาขับหนีคือเพิ่นว่าอีหลีตัวนี้ <laughs> ไปบุก็มา <coughs> บ่ถูกเนาะเลขใหญ่แล้วมื้อนี้ก็สิมาลงลาวอีกคือเก่านะครับ เอาลาวมาให้เบิ่งอันนี้เน้นล่างเห็นบ่ เลขลาวสิเน้นล่างนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาลงอีกพลิกเอานี่รถบ่ จ่อๆนี่บ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนกระดาษมันคืออันนั้นแท้เอาหาทุนคืนน่ะนะ นี่วันที่หยัง 17ออกมื้อแรกนี่แหละนะเลขลาวนะครับ เลขลาวนี่ <coughs> 0516นะ ตัวเด่นมันนะครับ 0516 เบิ่งไปก่อนนะ7890แล้วก็456เอาสี่รถได้ผม มีอยู่ดอกสูตรก็ได้นะ <coughs> 74 75 76 84 85 86 94 95 96 อันนี้เป็นเลขบนเด้ เลขบนนะครับ 74 75 76 84 85 86 94 95 96 0นี่ คิดว่า 0น่าสิมาล่าง นะวันนี้ก็ได้ <coughs> เลขล่างนี่มันบ่ออกสูงปานใดดอกมันมักออกต่ำๆแน่จักหน่อยนะ10 60 70นะเป็นเลขล่าง นะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน อันนี้เป็นสถิติที่มันออกดอกว่า บวก9บวก6นี่บวก6เป็น15บวก6เป็น0บวก6บวก6เป็น3 4ได้3 4 0บวก8บวก6เป็น14 4กับ5บวก6เป็น10ได้0บวก6 9กับ6เป็น15ได้5บวก6เป็น10ได้0ออก0 3บวก6เป็น0ได้0กับ5หรือเป็น0 1โอเค อันนี้บวก6ได้9เลขล่างนะครับเน้นไปที่10 60 70นะส่วนมากผม เด่นเป็นเลขล่างเด้เลขล่าง นะครับแต่เลขบนถ้าเกิดบนมากก็ที่ประมาณนี้ นะครับ อย่าลืมไอ้อันนั้นเด้อเลขล่างนี่ก็ได้เขามักจะเอา อันนั้น มักออกตามเลขง่ายนะเลขหวยไทยเฮานี่เลขเล่านะครับ83แต่ของผมบ่มี83เด้มันฮอดไปแค่84เนาะ74 84 94นะครับมักเอา ออกน้ำหลังหวยใหญ่นะออกน้ำหลังหวยไทยเฮานะครับ ได้74 84 94 เน้นไปที่เลขล่างนะครับงวดนี้ก็ได้10 60 70มันได้0กับ5 50ได้50นี่มันบ่ค่อยมานำกันนะครับ ถ้ามากอะ10อ๋อ15อีกตัวหนึ่ง10 15 60 6 65ทำนี้นะครับเลขเล่า ล่างคือล่างบนคือบนนั่นแหละ กลับน้ำแน่ล่ะเลขก็ได้ นะครับบัดหามันมาตัวกลับ เน้นไปที่เลขล่างเด้อ ส่วนตัวผมก็มักอยู่ <coughs> สองตัว นะแต่ว่าก็ซื้อเบิดนั่นละ เอาลองเน้นลองเน้นลองเบิ่งนะมัก10กับ60นะครับ ตัวเน้นมันเน้น10 60กันกับ70 15แล้วก็65เพราะว่ามันได้อันนี้ไหม แต่มันก็มาได้บนล่างคือกันได้ไอ้0กับ5 6กับ1นี่ก็ได้ เพราะนั้น เลขบนผมก็สิเน้นไปนี่แล้ว5กับ6นะอันที่มี5กับ6นะ75 76 85 86 95 96เก้าสิมาอยู่บ่เก้ามา2งวดติดแล้วเด้ นะ คือเลขผมก็เป็นตาอยากหัวอยู่เด้คันสิว่าก็ได้เอ้า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวสิว่าอันมั่วอีกละ แผนกว่าก็ได้ <laughs> เอา ผมเอาบวกเอาจ่อๆจังซี่นี่ บวกเอาจ่อๆ คือ <coughs> เอานี่บวกกันนี่1 1บวก2ได้3 1บวก2ได้3กับ8นะครับนี่ ผมสิบวกแล้วก็เป็นบวก เลขตัวแทนไป นะครับ สมมุตินะผมสมมุติเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งหน่อยๆจากสูตรเดี๋ยวก็สิหาว่าตัวกันอีกนะ นี่1บวก2นะครับ1บวก2เท่ากับ3 3นี่คู่มัน3กับ8นะครับ เนี่ยออก3 0 8 7นะครับมาถึง3ถึง8แต่ว่าสิมาบนมาล่างนะ1บวก2เป็น3นะ0บวก7ได้7ได้7กับ2 <coughs> ออก92นะครับมันมาที่เลข2ล่าง2บวก9เป็น1นะ9บวก2เป็น11ได้เลข1กับ6 1กับ6มันออก4 8 1นะครับเลข1มา4บวก1เป็น5ได้5กับ0เนี่ย4บวก1เป็น5 5กับ0ออก1 0นะมาที่เลข0ล่าง0บวก9ได้9 9กับ4งวดนี้9กับ4ออก5 4 3 4ไปบนแล้ว เลขมันก็หลุดคือกันเด้5บวก3เป็น8ได้8กับ3นี่5บวก3 5บวก3ได้8กับ3 <coughs> ออก808นะ8มาบนมาล่าง8บวก8เป็น16ได้6กับ1 6กับ1ออก5 7 6 6ไปบนนะครับ เป็น2ตัวมา1ตัวนะ มาบนล่างนะครับ6กับ5เป็น11ได้1กับ6หลุดเห็นบ่มันเข้ามากะหลุด9กับ3เป็น2ได้2กับ7ออก1 2นะ9 3กับ9เป็น12ได้2กับ7ออก1 2 2กับ9เป็น1ได้1กับ6งวดนี้มันสิมาตัวใด นะ มันสิมาตัวใดนี่1กับ6นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง1กับ6ก็คือตัวนี้คือที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะ นี่ ประเด็นมันนะครับ1กับ6นะก็สูตรเมื่อกี้ มาเบิ่ง0กับ5 0กับ5ผมก็บวกคือเก่า วันนี้เอาตัวนี้ บวกกับหลักหน่วยบัดนี้0กับ2 0บวก2ได้2ได้2กับ7 2กับ7นะมันออก8 7นะถ้าเอาจับคู่กันมันสิออก8 7นะครับนี่งวดต่อไป อันแรก1กับ2 1บวก2เป็น3ได้3กับ8มันบ่ สูตรที่2นี่0บวก2ได้2กับ7ออก8 7นะครับถ้ามันมาคู่กัน3อันแรกนี่0บวก7ได้7กับ2แล้วเด้ออันนี้ได้3 3บวก7เป็น0ได้0กับ5 0กับ5มันออกอย่าง3 0 8 7 0มาที่เลขล่าง7ไปที่เลขบนนะมันบ่มาคู่กันนะครับเนี่ย7มาบน0มาล่าง มันบ่มาคู่มันมาแยกนะครับ ลองงวดต่อไปนะครับ สูตรที่1 2กับ9เป็น11ได้1กับ6นะ อันนี้9บวก9เป็น18 9บวก9เท่ากับ18ได้8กับ3ตัวเด่นมันสิได้1 6กับ8 3งวดต่อไปออก9 4 8 1 8 1นะครับเขาที่เลข8กับเลข1นี่ประมาณนี้นะ4บวก1เป็น5ได้5กับ0 9บวก1เป็น0ได้0กับ5มันชนกันที่0กับ5 0 กับ 5 ออก 10 ล่างนะครับ มันชนกัน จับบ่ได้ งวดนี้ 0 บวก 9 ได้ 9 กับ 4 อันนี้ก็ 1 บวก 9 เป็น 0 ได้ 0 กับ 5 0 4 ไปบนนะ หามาล่างนะครับ 4 บนหาล่าง มันดันมาอยู่เป็นคู่กลางนะ มันก็มาของมันนะครับ 5 บวก 3 เป็น 8 ได้ 8 กับ 3 7 บวก 3 เป็น 0 ได้ 0 กับ 5 งวดนี้มานำกันนะครับ ออก 808 อันนี้ 8 อันนี้ 0 นะครับ ออก 808 8 บวก 8 เป็น 16 ได้ 6 กับ 1 8 กับ 2 เป็น 0 ได้ 0 กับ 5 มันออกอย่าง 2 5 7 6 6 ไปบน หามาล่างนะ มันแยกกันนะครับ สิประมาณนี้นะ เดี๋ยวเฮ็ดไปมันก็สิยาวไป สูตรพี่น้องก็เห็นแน่คร่าวๆ แล้วล่ะ นั่นละ เนี่ย มันเป็น 05 กับ 16 นะครับ สองสูตรนี่บอกไปแล้วนะ เฮ็ดให้เบิ่งก่อน เป็น 05 กับ 16 นี่ละ มันต้องติดนะ นี่ผมก็แยกบน เอา 0 เอา 0 มาข้างล่าง เอา 5 ไปบนนะ มันบ่มานำกันดอก 0 กับ 5 สิ 0 ต้องมากับ ถ้ามันมากับ 1 แต่มันสิมา ให้ผมให้ตัวนี้มาล่างนะ 10 สมมติว่ามันมาคู่กันก็จะเป็น 1060 นะครับ 1060 สมมุติว่ามันมานำกัน 65 นะ ที่นี่ถ้าเกิดว่ามันมาแยก 5 นี่ก็สิไปบนไปนะ 1 ก็สิมาล่างนะ แถวบน แถวนี้ไปบน แถวนี้มาล่างก็เป็น 15 อย่างประมาณนี้นะครับ เป็นเลขลาวเนาะ กะโอเคเนาะพี่น้อง เอารุ่นพอหอมปากหอมคอนะ หรือว่าพี่น้องได้เลขตัวใดก็ไลน์มาบอกกันนำแน่ล่ะ คอมเมนต์มาบอกกันนำนะครับ อย่าลืมเด้อ บางทีมันสิอาจเอาเลขใหญ่ไปออกนะ 83 แต่ของเราบ่มี 83 เนี่ย มีแต่ 84 85 86 นะ เพราะว่ามันเด่นอยู่ 5 กับ 6 ไหมนะ 5 กับ 6 1 กับ 0 ต้องติดละ ตัวหนึ่งอะ ตัวหนึ่งหรือสองตัวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงกะมาพ้อกัน ถืกบ่ถืกก็ได้ ลาวพัฒนานี่ก็ได้เอาไป ลุ้นลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิมาเริ่มเฮ็ดเลขล่างอีก เจ็บเติบอยู่ <laughs> ซื้อ 38 83 ล่างออก บนพุ้นนะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวจังมาพ้อกันนะ นี่เป็นตาซังคือหยังนี่ ลงตั้งแต่คลิปแรกพุ้น 8338 ซื้อก่อนหมู่เลยตัวนี้ แต่ว่าเป็นซื้อล่างนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ